สวย
You have defeated an enemy. Kill.
ค่อยๆตอดไป อะไร เข้ามาในป้อมทำไมเนี่ย อะไร
You have defeated an onslaught. You have. You have defeated. รับสู่ R O V
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ KlaTmn Channel บอกเลยว่า Nakroth ปรับใหม่แม่งแบบสุดกว่าเดิมว่ะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ออกขวัญฟาร์มน่าจะดีกว่านะ แพทนี้ ออกขวัญฟาร์มน่าจะ work กว่า เพราะว่าแบบ ulti มันกัน damage เยอะไง ออกมันจะคุ้มกับขวัญฟาร์มมาก ไม่ได้หยิบ Nakroth นานแล้ววะ skin ก็ไม่มีด้วยประเด็น ไม่เล่นนานจะพิวไหมวะเนี่ย
First blood!
ฟันไม่โดน เฮ้ย เจอแดชใส่เลยเหรอ เกินไปไหมเพื่อน น่าจะกลับแล้วหรือเปล่า สวย
An enemy has been defeated.
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
Double kill!
ไม่ตายแน่ โอ้ assist ไปสองตัวแล้ว ฮัลโหล
You have been defeated.
โดนป้อมยิงเมื่อกี้ตายเลย
An enemy has been defeated.
พอเลนกูน่า จะสู้ไม่ได้เหรอ
An ally has been defeated.
ว่า แล้วฮัลโหล เมื่อกี้พลาดโดดเขาป้อมเขาเฉย เพื่ออะไรครับเนี่ย น่าจะเวลสี่ละ ไม่เอาดีกว่า ไม่คุ้ม สวย
You have defeated an enemy.
กูแทงป้อมให้เลยเนี่ย แทนที่จะให้ฟอร์เรนเข้าก่อนนะ <laughs> เกือบตาย อะไรเปิด ulti ทำไม เอ้าเปิด ulti เล่นเฉย หาย อะไร <laughs> ฟอร์เรนรอดไหมเฮ้ยน่าจะรอด
An ally has been defeated.
เอ้า ฟอร์เรนรอดแต่ช้างตาย เอ้ยใจเย็นใจเย็น
Enemy double kill.
โอ้โหเฮียนิดเดียวเอง
An enemy has been defeated.
ทันไหมวะเฮ้ยได้ดิ ทันดิ เฮ้ยหาย เฮ้ยเร็วเกินฮัลโหล มึงเพิ่งออกมาเก็บป้อมยิบเมื่อกี้มึงเร็วเกินนะฮัลโหลเพื่อน เอารองเท้าวิ่งเร็วมานี่หว่าเพราะว่าแม่งเร็วแปลก
Shut down. Kill.
ๆค่อยๆตอดไป อะไรเข้ามาในป้อมทำไมเนี่ย อะไร
You have defeated an enemy.
ห้าวจังวะ ห้าวเกินไปนะน้อง <laughs> กลัวมันน่าจะแบบหัวร้อนอยู่นะ
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
เชี่ยถอย
An enemy has been defeated. An
เชี่ยเอาเฮ้ย บัฟกูหายเอลี่เอาไปวะ ต้องตามฆ่ามันละ
An enemy has been defeated.
ไม่ได้ด้วย
You have defeated an enemy.
หื ม
An ally has been defeated.
Dragon and Slayer have evolved.
An enemy has been defeated.
คิดว่าน่าจะได้ป้อมกลาง
Ultimate. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
โทษทีน้อง เอาพี่มันยาก
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เมื่อกี้ว่าจะเอาแบบ เราไปเอาเอาป้อมเสร็จว่าจะไปเอาบัฟมันเลย แต่ไอรีมาก่อนไม่ทัน ทันอยู่นี่ว่ะ ไม่โดน อะไร
An enemy has been defeated.
สวย
Onslaught. You have defeated an enemy.
เฮ้ย โหดจริงว่ะ ปรับใหม่โหดจริงว่ะ Nakroth
Your team has destroyed a tower. Uh, Ultimate!
เป็นไง
An enemy has been defeated.
นาคอสปรับใหม่โคตรโหด skin ไม่มีก็เฟี้ยวได้ครับนั่น
Eight. An ally has been defeated.
มังกรไม่ได้เอาเลยฮัลโหล
Your team has destroyed a tower.
Holy Dragon has been defeated.
เฮ้ย ฟันคลิปทีเดียวตายหมดเลย เอาเรื่องว่ะ เซต item ใหม่ของกิจงายโหดจัด ไม่ใช่เซต item นี่ rune คิดว่าจะรอดไหมล่ะรอเลี้ยว ถ้ารอดก็แปลกละ
Ultimate!
เชี่ย โอ้โห
Shut down!
แม่งเทลมาเร็วเกิน ฮัลโหล เทลมาเร็วจัดเลยว่ะ ถ้าเทลไม่มาเมื่อกี้รอดนะ เมื่อกี้แบบเจอกระสุนนัดสุดท้ายของเทลตายเลย
You have defeated an enemy.
อะไร เปิดอันติทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซิซี่กูเข้าไปทำไมฮัลโหลกูออกมานานแล้ว <laughs> เพื่อน เฮีย ไม่กลับก็ได้วะไม่ให้กูกลับ
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวนะ <laughs> เมื่อกี้นิ้วพลาด
An enemy has been defeated. Double kill.
สวย
Onslaught.
เอ้ย สุดจัด
Double kill.
ไม่ได้คิว <laughs> อะไรครับเนี่ย ถอยก่อนไหมเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
ถอยก่อนอย่าเพิ่งจบ เอ้า
Executed.
ค้างตายเฉย
Dark Slayer has been defeated.
น่าจะเอาป้อมนี้ได้
Your tower has been destroyed.
ขอโทษที่เอาป้อมไม่เฉย ไม่ เชี่ย ที่เอาป้อมไม่เฉยตายเลย
สวยงามแค่ไหน สุดท้ายก็มีจุดจบ
<laughs> น่าจะจบตั้งนาน <laughs> ไม่น่ายื้อ ยื้อเล่นไปหน่อยเลยตาย
Enemy double kill. Destroyed. An ally has been defeated. Shut down. You have defeated an enemy. Ace.
สุดจัด
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
Nakroth อะไรครับเนี่ยปรับใหม่อย่างโหดเลย
Double kill.
ไม่จบไม่ได้แล้ว ถ้าไม่จบนี่ไอริเกิดนี่ตายเลยนะ เฮ้ย
An ally has been defeated.
สวย เกิด <laughs> เชี่ย Nakroth ปรับใหม่โคตรโหดทุกคน ไม่ว่าต้องมาแล้วในการแข่งเนี่ย รู้สึกว่าในการแข่งต้องมีคนหยิบมาเล่น ต้องมีทีมไหนหยิบมาเล่นบ้างเลย โอเค ก็ประมาณนี้แหละสำหรับการเล่น Nakroth ปรับใหม่ บอกเลยว่า ulti กับไอ ขวัญฟาร์มนี่แบบโคตรอึด